พุทธ
<laughs> หล่อมาก
โอ้
โอ้ my god
ชอบสเปคไหมคะคนเนี้ย
โอ้โหสุดยอดเลยครับ หล่อมากมาก
กลัวจะติด
มาเล่นเป็นคนใช้อ่ะ
กลัวจะติดอ่างกันดิ
เรามาเล่นเป็นคนใช้แล้วเขาเล่นเป็นเอกอ่ะ
นี่แล้วผมต้องพูดยังไงอะ ต้องหล่อไหมหรือไม่ต้องแล้วแต่
หมูค่ะวันนี้เรามาเล่นเป็นคนใช้กันเนาะ เรารับบทคนใช้น่าสงสาร เออแล้วดู พระเอก พระเอก
พี่เปย์เหมือนกันเนาะ
พี่เปย์ก็บอกแล้วปกติพี่ไม่เปย์นะถ้าพี่ไม่รักหนูนี่พี่ไม่ทำ
พี่ต้องรักหนูมากเลยเหมือนกันเนาะ
พี่เล็งหนูไงพี่ก็เลยเปย์ไว้ หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นสิจ้าตัวเองเฮ้ยมันขนลุกลุกเลยนะ
อ๋อ จักรจี
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
เฮ้ยก้อยมันขนลุกนะ
เฮ้ยเอาไม่ได้คิด
คิดอะไรปะเนี่ย
ไม่
พี่แตะแขนเราขนลุกเลยนะก้อยเอาแล้ว เอาแล้ว
เออ
น่ารักน้องก้อยน่ารักมาก
แฟนคลับนิกกี้นะเนี่ย
แต่คุณ ห้ามโดนเนื้อต้องตัวก้อยนะนะคุณไปอ่ะ
จริง เฮ้ยผมผมไม่ผมไม่กล้า
อ่า เอฟ ซี ช่วยดูด้วยอเล็กเรเดลไปได้แต่คุณห้ามยุ่งกับก้อย
โอเค
ไปขึ้นรถก้อยนั่นที่ดีมคนหนึ่งที่คุณห้ามยุ่งคือ
ก้อย
อ่า
โอเคครับครับผม
จับมือเราจะได้เป็นเพื่อนกัน
ผมจะไม่ทำอย่างนั้นกับคุณนะครับผม
ถ้าเกิดคุณยุ่งกับก้อยนี่ขาดกันเลยนะคุณกับผมอะ ผมมาไปดูสัมภาษณ์มาแล้วน้องก้อยเขาบอกว่าเขาชอบผู้ชายทำมาหากิน ผู้ชายขยัน
มีความคิด
แล้วคนก็ชอบมาคอมเมนต์บอกว่าถ้าชอบแบบนี้เนี่ยอย่าเอาไอ้นิกกี้
ให้เอาใคร
เพราะ เอาไอ้คนอื่นที่มาจีบคุณน่ะที่ ดี เอ็ม หาคุณน่ะเอาผมไม่พูดว่ากันละกันว่าใครอ่ะ
หนูเป็นฝั่งเลยอ่ะแล้วไงแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
นี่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 
เก่งเดี๋ยวนี้เก่งมาก
คุณกำลังจะบอกว่าเขาเป็นคู่แข่งคุณเหรอ
ผมไม่ได้เขาเป็นคู่แข่งเขาก็
อ่ะก็ติดอ่าง
นี่เห็นไหมพอกับเขาคุณไม่หยอกแล้วเพื่อนก็ชงกันจังเลยในเทปอะ
จริงเหรอก้อย
ฮะพอไปเทปนั้นผมดูชงกันจังชงกันจังเลยก้อยโปใครก้อยแต่พี่ให้จริงๆขอมาพี่ให้
ก็ใช้โคตรคูโคตรคู
โคตรคู มึงพูดคำว่าโคตรคูจำไว้นะนี่ อย่าให้รู้เลยว่าไปนั่งชิวที่บริษัทโคตรคูจำไว้นะอย่าให้รู้